ค่ะนี่มาเลยนะคะ กับข้าวว่าอยากเจ้าเจ้าพี่สาวซื้อมาให้ยายแมวตั้มมัน วันนี้ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ซื้อทุกวันแล้วของใจของไร วันนี้มีทับทิมนะคะ ของหวาน ทับทิมสีมันเรื่อยๆเลย ทับทิมรวมมิตรนะคะเดี๋ยวแมวตำแจกป้าปาตั้งบ้านเหลา นี่หนึ่งอย่างนะคะ <coughs> นี่ มีอ้อยนะคะมีอ้อยจากตีนหรือว่าอ้อยเจดีนะคะ คือว่าอ้อยหลักไก่ว่าตุ้ยๆไม่ใช่อ้อยหลักจากตีนอ้อยเจดีคือว่าอ้อยไก่สองกุ้งนะคะ แกงใส่เปล่า นี่มีเปล่ามาปลอม มีเปล่าปลอมนะคะ อย่าแมวก็จัดเหล่า นี่กับข้าวที่พี่สาวซื้อใหญ่แมวนะคะเจ้าเจ้าที่กินได้ก็บอกก็ได้กิน นี่วันนี้มีแก่นี้นะคะกับข้าว เดี๋ยวยายแมวแกงห้อย นี่ของว่านปลอมไอ้นี่อันเดียวยายแมวเชื่อมน้ำตาลเปิมแล้วก็ แจกข้างในบ้านป้าปานานาคนถ้วยคนถ้วยเราพอว่าก็ว่าอยู่80เลือเพ่